ได้ยินเหรอ ยังไม่ได้ปักตะกร้าเลยเนี่ย ให้ทุกคนคุยเล่นก่อน พระเอกมาตอนบ่ายค่ะ ตอนนี้ดูหนูไปก่อนนะคะ
ล้างลิปออกยากนะ
เออเหมือนลิ้นยังติดปากอยู่เลย
จริง ล้างไม่รู้กี่รอบ
ไลฟ์บ่อยขึ้นก็ต้องไลฟ์สิเพราะว่าจะขายลิขสิทธิ์ เนี่ยเสียงในหัวหนูมันแบบตรงกับใจอีกอะ
ไม่ได้อ่าน เอออ่านคอมเมนต์ให้
คือแบบ เสียงในหัว
นะ เออจำไว้ไปแขวนไว้ เออ
เอาไว้ตรงนั้นก็ได้นี่จะแขวนไว้ไหนอะมันจะเข้ากล้องปะ
แขวนไว้นู่นบันไดนู่น
วันนี้ไม่ได้ไปนะคะ ไม่ได้ไปเจอน้องโมเน่นะคะ
อยากไปอยู่
วันนี้โปรโมทละคร
ถ่ายละคร
อย่าลืมดูนะ 1 ทุ่มตรง
มีได้เห็น เราเล่นเวลาหนึ่งนะรายการสด รายการสดนะคะ
เราต้องออกกี่โมงอะ
10 โมง
ใช้เวลา1 ชั่วโมงในการแต่งหน้าทำผม
ใช่ เบสก็ได้มาช้าแน่เลยเพื่อน ฮะ เบสลงมาช้าใช่ไหมล่ะ
เมื่อคืนนอนดึกมาก นอนตี 2อะ นั่งดู TikTok
มันเป็นรายการสดต้องเล่น
หนูต้องรีบแต่งหน้าก่อนนะคะทุกคน ทุกคนก็ดูหนูแต่งหน้าไปเรื่อยๆนะ วันนี้หนูจะไลฟ์แบบมาราธอนให้ ทุกคนจะได้ตามติดชีวิตหนู1 วัน แต่งหน้าไปรายการค่ะ มาไวๆพี่เชอรี่เหงา อยู่กองกันเหรอ
ใช่ เขาอยู่กองตั้งแต่เช้าแล้ว
เดี๋ยวตามไป วันนี้หนูจะไลฟ์แบบโปรโมทละครให้ดูจะแบบให้ทุกคนดูละครให้ได้ หนูจะไลฟ์ไปเรื่อยๆจนกว่าละครจะมา เราเล่น เดี๋ยวไปถึงกองน่าจะไม่ได้ไลฟ์แล้วแหละ เพราะว่าวันนี้หนูแบบเยอะมากเลยอะ ถ้าวันนี้น้อยอะจะไลฟ์อยู่ แต่พอมันเยอะก็ต้องท่องบทนะคะ นี่เหมือนเป็น คนท่องบท
ไปที่ไหนเนี่ย
ท่องนะเห็นอย่างเงี้ยเห็นนี้หนูท่องบทนะคะ
ไปช่อง ใช่ ตึก
เราต้องตั้งใจเล่นนะคะ
แกรมมี่เลย รถติดมาก ต้องออก10 โมง
จะได้นั่งวินไหมนะ ถ้าได้นั่งวินก็ไลฟ์ไปด้วยกัน
ใช่ถ้ามันไม่ทัน
ตรงแยกอโศกอะแยกอโศกมันติดอะ
เพราะมันเป็นรายการสดมันต้อง
ถ้าหนูเข้ารายการสดไม่ทันหนูต้องนั่งวินอะ
วินแล้วก็
ทุกคนในไลฟ์ก็ไปด้วยกันกับหนูเนี่ยแหละนั่งวิน หนูนั่งวินบ่อยมากเลยนะตรงแยกอโศกนั้นอะ หนูชินมาก
ผมพังหมดอ่ะ
คือแบบมันติดอะ
มันต้องเอาแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ
วันนี้รถโล่งนะแม่
เอาผ้าคลุมหัวแล้วก็นั่งวินไป
รอดูในแอปละครย้อนหลังเหรอคะ ดูสดได้ไหม อย่าเพิ่งรอดูย้อนหลังสิ ขอดูสดได้ไหมคะ ขอแบบเรตติ้งเยอะๆ เป็นแรงบันดาลใจให้หนูหน่อย เอ้ย เป็นแรงบันดาลใจ ภาษาไทยคืออะไร เป็น
กำลังใจ
กำลังใจ
อืม
โอ้ย ภาษาหนูเนี่ย เป็นคนไทยปะเนี่ยเบส ใช่ อยากให้ทุกคนดูสดก่อนนะคะ แล้วค่อยไปดูย้อนหลัง แล้วก็แบบแคปย้อนหลังในแบบเป็นซีนเป็นซีนมาลง TikTok ใครลงนะคะ หนูจะไป repost ให้หมดเลย ถ้าใครตัด หนูลง TikTok หรือว่าพี่แจมอะไรเงี้ย หนูจะไป repost ให้หมด support ละครตัวเองนะคะ เพราะว่า ช่องจะได้ happy แบบอุ๊ย เห็นไหมล่ะ เอาเบสไปเล่นน่ะ เบสก็ลงโซเชียลให้ด้วย พี่ป้อนยิ้มแล้ว ช่อง happy แล้ว ผู้บริหารบิ๊กซีน่ารักมากเลยรู้ไหม จะแอบเล่าให้ฟัง คือ ละครเรื่องนี้ก็คือสปอนเซอร์หลักก็คือบิ๊กซีใช่ไหมคะ แล้วเบสก็คือถ่ายละครมาสักพักนี่แหละ อยู่ๆผู้บริหารบิ๊กซีอ่ะก็ เหมือน มาคุยกับเบสอะไรเงี้ย แบบโอ้ยขอบคุณมากนะที่แบบมาเล่นละครให้เขาหน่อยโอ้ยแบบน่ารักจังแบบผู้บริหารเลยนะ CEO เลยนะ แบบอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ เราต้องขอบคุณเขาที่เขาแบบเลือกเราเป็นนางเอก แล้วเขาก็แบบบอกว่าเนี่ยถ้าน้องเบสทำสินค้าอะไรมาขายอ่ะ ถ้าอยากเอาไปเข้าบิ๊กซีบอกเขาได้เลยนะ ดูดิน่ารักปะ นี่ไงคะ หนูถึงโปรโมทสุดฤทธิ์ ทุ่มทุนสุด
เราเป็นเพื่อนกันแล้วใช่ไหมผู้บริหาร
ๆผู้บริหารบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะนับจากนี้เพราะว่าน้องเบสเล่นละครให้กับบิ๊กซีเราเป็นเพื่อนกันแล้วแล้วเขาให้นามบัตรส่วนตัวมาเขาบอกว่าถ้าน้องเบสมีสินค้าอะไรหรือว่าอยากจะฝากอะไรเข้าไปขายในบิ๊กซีอะไรเงี้ยติดต่อเขาได้เลยบิ๊กซีเขามีกี่สาขาแม่เป็นหมื่นใช่ไหม40,000ปะที่เขาบอกเราวันนั้นอะ
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้แต่ว่าต่างประเทศ
จำไม่ได้เขาบอกเขามีหลายสาขามากๆอะไรเงี้ย
ต่างประเทศด้วย
เขาน่ารักมากผู้บริหารเลยนะ CEO นะไม่ใช่คนที่ทุกคนเห็น ในวันบวงสรวงเนาะอีกคนนึงเบสไปเจอแบบ
ใช่ใช่
CEO เลยนะ
น่ารักมาก
เขาน่ารักมากเพราะฉะนั้นทุกคนดูละครเถอะนะคะตามหารักที่เธอลืมเพราะว่านอกจากช่องวันจะน่ารักแล้วบิ๊กซีก็คือน่ารักกับเบสมาก ผู้กำกับก็น่ารักเมื่อวานนี้พี่กิ๊กก็คือหยุดถ่ายละครเบรกคือกินข้าวอะไรกันเสร็จแล้วแต่ว่าไม่ถ่ายสักที บอกพี่กิ๊กบอกว่าให้เบสเล่น TikTok ให้เสร็จก่อนเพราะว่าเขาบอกว่าการเล่น TikTok ของเบสก็คือการโปรโมทละคร ทุกคนร่วมด้วยช่วยกันมาก หนูก็เลยมีคอนเทนต์เยอะแยะไปหมดเลยเรื่องนี้เพราะว่า ทุกคนดูสนับสนุนกับคอนเทนต์หนูมาก หนูก็เลยโปรโมทสุดฤทธิ์ค่ะอยากให้ละครปังๆนะคะ ขอเรตติ้ง8เยอะไปปะ8เดี๋ยวนี้เยอะไหมเยอะเหรอในปัจจุบัน ขอไปก่อนขอ8นะคะ ขอแบบ8 8 8 8ตลอดเลยไหมแล้ว8 8 8 9อย่างเงี้ยแล้วตอนจบก็10อะไรแบบนี้ได้ไหม นี่ยังบอก บิ๊กซีเลยว่า ยาดมมีหรือยังคะในบิ๊กซี บิ๊กฉันทำดีไหม เห็นปะฉันคุยกับผู้บริหารบิ๊กซีฉันก็ตอนนั้นฉันยังไม่ได้ทำลิปสติกใช่ไหมคะ ยาดมมีหรือยังคะในบิ๊กซีหนูจะเอาวินแฮงเข้าไปค่ะ แล้วบิ๊กบอกว่าอะไรปะโอ๊ยตอนนี้ของฉันยังไม่พอเลยถ้าเข้าบิ๊กซีฉันต้องสั่งกี่ล้านขวดเนี่ย หนูขายงานให้สุดๆ
ยังไม่ขายเลยกี่ล้านขวดแล้วกี่ล้าน
คือมันต้องมีของไปวางตามทุกสาขาไงถ้าเข้าบิ๊กซีถูกป่ะแล้วบิ๊กซีเขามีหลายสาขามากอะ
ต่อวันด้วยนะอืม
แล้วแบบบิ๊กก็บอกบิ๊กว่าเอาฟินแฮงเข้าป่ะฉันไปเจอผู้บริหารมานะบอกเธอฉันต้องสั่งผลิตกี่ขวดอะ เนี่ย ถ้าเราจะมัวแต่เมาส์มอยจะแต่งหน้าไม่เสร็จนะคะทุกคน
ไม่ก็ไป
ใช่เปิดทีวีอยากให้ดูสดนะคะดูสด support บิ๊กซี support ช่องวัน support นักแสดงทุกคนในเรื่องทุกคนน่ารักมากคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบ ตั้งแต่ผู้บริหารตั้งแต่ช่องนักแสดงผู้กำกับพอมันน่ารักไปหมดอะเบสก็เลยแบบอยากโปรโมทให้มันแบบได้เยอะๆได้เรตติ้งเยอะๆเอาไปเลยบิ๊กจะได้ขายได้1 ล้าน ก็นางไม่เอาถ้านางมีอ่ะหนูพาเข้าไปบิ๊กซีได้เลยนะ
ไม่เดี๋ยวรอไปพร้อมกับสินค้าเรา
จริงๆเพราะว่าหนูมี contact ผู้บริหารแล้ว หนู พาบิ๊กเข้าไปได้เลยนะ ก็จะเปิดเพลงสักหน่อยนะคะท่านผู้ชม พี่แจมได้ไปไหมรายการรอบวันไม่ได้ไปค่ะ
แยกกันโปรโมทค่ะ
พี่แจมอยู่กองมั้งตอนเนี้ย9 โมง พี่แจมถ่ายละครอยู่เดี๋ยวหนูตามไปถ่ายด้วย น้องเบสไลฟ์แบบนี้ทุกวันนะคะ เอิ่ม จะพยายามค่ะ
พอเสร็จนี่ก็ไปกองต่อ
ใช่
ใช่
เลิศเนาะ
ทีแรกว่าจะไปแวะไปหาโมเน่พอเช็คแล้วไม่ได้
แน่น
ไม่ได้คือน้องคิวแน่นเห
อืม
แน่น
รอคะ
ใช่เนอะ
น้องคิวแน่น
ใช่คิวแน่นมาก จริง
เบสอะไม่ได้ไม่ใช่โม
เอ็นดูไหม นี่ก็แฟนคลับ
ๆอ๋อหมายถึงหนูว่าไม่ว่าง
โมเน่
เบสอะไม่ได้
วันไหนให้พี่ไปเฝ้าไหมไปโมเน่อะ
เออ
เบสอยากไปหาโมเน่อยู่แล้วไง
อยากเจอโมเน่
ขอเปิดเพลงนะทุกคน อรรถรสในการแต่งหน้า
เบสเอ็นดูโมเน่ไง
จริง
หนูชอบเด็กทุกคนอะ
น้องน่ารักมาก
อืม
หนูชอบเด็กทุกคน
พี่ต้องเติมโมเน่
เดี๋ยวมีเด็ก
พยายาม
ทุกวัน
ทำงานด้วยเด็กฉลาด
แม่พยายามไฟท์อยู่ไม่ได้พยายามอยู่ค่ะข้างหลังบ้านเราก็พยายามอยู่
อ๋อ
มันไม่ได้มันก็คือไม่ได้
หนูชอบเด็กมากเลยอะ
เขาน่ารักด้วยแล้วขยันนะแล้วฉลาดนะ
รู้สึกว่าเด็กไม่มีไม่คิดเยอะดีอะ <laughs> อยู่ด้วยแล้วสบายใจ ทุกคนหนูขอแต่งหน้าก่อนนะ ถ้าหนูมัวแต่คุยหนูจะไม่เสร็จ หนูรีบ รายการสด 11 โมงนะคะ
ไม่ได้จนแบบว่า
ดู หนูยังไม่ได้แต่งตาเลยตอนนี้
ขอ
อุ๊ย
ได้นั่งยิง
แบบ
ช่างเร่งแล้ว
แน่
ขอตอนเย็นรับงานไลฟ์อีกก็ไม่ได้
ช่างรีบแล้ว
เพราะว่าคิวเบสแน่นวันเนี้ยไม่ได้
ไปถ่ายละครต่อเหรอคะเนี่ย
ก็เลยเลื่อนงานไลฟ์ออกไป
ใช่หนูเสร็จแล้วไปถ่ายละคร
ใช่